พบกันต่อในรายการ Motorcycle ช่วงนี้เราจะมาตอบคำถามที่มีคุณผู้ชมสอบถามกันเข้ามาเกี่ยวกับ Astra Honda ที่อินโดนีเซีย ได้ทำการแนะนำ Sonic 150R รุ่นใหม่ของปี 2018 และมีคำถามต่อเนื่องว่าจะมีการเปิดตัวที่เมืองไทยของเราหรือไม่ จากการตรวจสอบข้อมูลแล้วบอกกับคุณผู้ชมได้เลยครับว่า Astra Honda ที่อินโดนีเซียนั้นได้ทำการปรับสีสันลายกราฟิกใหม่ให้กับ Sonic 150R เท่านั้นไม่ได้เป็นการปรับโฉมหรือมีการเปลี่ยนดีไซน์แต่อย่างใด โดยวางราคาสีขาวแดง Honda Racing Red อยู่ที่ 22,650,000 รูเปียสคิดเป็นเงินไทย 50,400 บาท ถ้าเป็นสีแดงและสีดำธรรมดา ราคาอยู่ที่ 22,250,000 รูเปียสคิดเป็นเงินไทย
Ini jagonya motor light sport
49,500 บาท เปรียบเทียบกับราคาตอนเปิดตัวเมื่อ 3 ปีที่แล้ว แพงขึ้นมาประมาณ 3,000 บาทครับ ย้อนหลังกลับไปวันที่ 4 สิงหาคม พศ 2558 ที่ผ่านมา Astra Honda ได้เปิดตัวรถมอเตอร์ไซค์รุ่นใหม่ 2 รุ่นพร้อมๆกันก็คือ Sonic 150R และ CB 150R Street Flyer นับถึงวันนี้เป็นเวลา 3 ปีพอดีนะครับ เป็นการปรับสีสันใหม่ให้กับ Sonic เท่านั้น หลายคนที่ตื่นเต้นนึกว่าเป็นการปรับโฉมใหม่ บอกอีกครั้งหนึ่งครับว่า ทุกอย่างยังคงเหมือนเดิม เปลี่ยนแปลงแค่สีสันภายนอกเท่านั้น เครื่องยนต์ก็ยังคงเหมือนเดิมเช่นกัน Double Overhead Camshaft 4 วาล์วหม้อน้ำระบายความร้อน ปริมาตรอยู่ที่ 149 ซีซี กำลังสูงสุด 16.9 แรงม้าที่ 9,000 รอบต่อนาที แรงบิดสูงสุด 13.8 นิวตันเมตร ที่ 7,000 รอบต่อนาที ซึ่งแรงบิดจะมากกว่า CBR 150R ในเมืองไทยของเรา จ่ายเชื้อเพลิงด้วยหัวฉีด PGM FI มี 6 เกียร์ top speed ทำได้สูงสุดประมาณ 130 ถึง 135 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ขึ้นอยู่กับน้ำหนักของผู้ขับขี่แต่ละคนว่าหนักต่างกันมากน้อยเพียงใด อัตราความประหยัดอยู่ที่ 45.35 กิโลเมตรต่อลิตร ความจริงแล้วนะครับเจ้า Sonic 150R นั้นออกแบบในเมืองไทย แต่ว่าอินโดนีเซียเอาไปขาย หลายคนก็อยากให้ Honda เมืองไทยนั้น ออกจำหน่าย Sonic 150R อีกครั้ง มีบางท่านนะครับฝากให้ผมไปบอกผู้บริหาร Honda ว่า คนไทยอยากได้มาก รบกวนช่วยกรุณาผลิตออกมาหน่อย จากการสอบถามและการพูดคุยในช่วง 3 ปีที่ผ่านมา สรุปอีกครั้งหนึ่งยังคงเหมือนเดิมก็คือว่า Honda เมืองไทยยังไม่มีนโยบายในการนำเจ้า Sonic 150R มาผลิตในเมืองไทยของเรา ด้วยเหตุที่ว่ากระแสมอเตอร์ไซค์แนวทางของสปอร์ตกึ่งครอบครัว หรือรถกระเทยในขณะนี้ ทุกอย่างดูแล้วไม่มีการเติบโตมากขึ้นแต่อย่างใด ดูจากยอดขายของ Yamaha Exciter 150 รวมถึง Suzuki Raider R 150 ก็จะเห็นว่ากระแสความนิยมนั้นไม่เพิ่มขึ้นแต่อย่างใด เพราะฉะนั้นโอกาสที่ Honda จะเปิดตัว Sonic 150R ในเมืองไทยนั้น จึงเป็นไปได้ค่อนข้างยากณขณะนี้ เว้นเสียแต่ว่า Yamaha Exciter 150cc รุ่นใหม่ โฉมใหม่ของปี 2018 ที่เปิดตัวไปแล้วในเวียดนาม ถ้ามาเปิดตัวที่เมืองไทยของเรา มีกระแสตอบรับที่ดี ยอดขายเติบโตเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง อันนี้แล้วก็มีโอกาสเป็นไปได้สูงมากที่ Honda เมืองไทย จะทำการผลิต Sonic 150R ออกมาอีกครั้งหนึ่ง ซึ่งขณะนี้ Yamaha Exciter 150 รุ่นใหม่ยังไม่เข้าสู่ตลาดเมืองไทย ผลจะเป็นอย่างไรไม่อาจทราบได้ในขณะนี้ ส่วน Suzuki Raider R 150 รุ่นปัจจุบันที่มีขายอยู่ ยอดขายก็ยังไม่กระเตื้อง เพราะฉะนั้นใครที่เฝ้ารอคอย Sonic 150R อยู่ในขณะนี้ อาจต้องทำใจเพราะว่ากระแสมอเตอร์ไซค์แนวทางของสปอร์ตกึ่งครอบครัว ไม่เติบโตแต่อย่างใด ย้ำอีกครั้งหนึ่งครับว่าเจ้า Sonic 150R คันนี้เป็นเพียงกระปรับสีสันใหม่ของปี 2018 เท่านั้นเองครับ โดดเด่นด้วยสีสันลายกราฟิกทีมแข่งของ Astra Honda Racing Team เรื่องราวจะเป็นอย่างไรติดตามกันต่อไปในโอกาสหน้าครับ